มิวจะมารีวิวรองเท้า Yeezy Slide ไม่ได้เลยเพราะเป็นศิลปินที่มิวชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือศิลปินวง Blackpink สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอย่างที่ชื่อคลิปเลยมิวจะมารีวิวรองเท้า Yeezy Slide นี่นะคะ unbox ออกมาแล้วนะคะทุกคน หน้าตาของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นสีเพียวนะคะที่มิวได้มา พอพูดถึง Yeezy Slide หลายๆ คนอาจจะมีในใจอยู่แล้วแหละว่า เอ๊ะ Yeezy เนี่ย เป็นในส่วนของ sneaker หรือเปล่า ใช่ค่ะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะทำเกี่ยวกับทางด้าน sneaker นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมาก ผลิตก็โซเอาโซเอาอย่างเงี้ยเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขามาผลิตรองเท้าแตะด้วย ยกมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ถ้าพูดถึง Yeezy นะคะ จะไม่พูดถึงคนก่อตั้งแบรนด์ก็จะไม่ได้เนาะ ก็คือ Kanye West นั่นเองค่ะ Kanye West เนี่ยเป็นแรปเปอร์ชื่อดังเลยค่ะเพื่อนๆ มีดีกรีถึงขนาดที่ว่าได้รับรางวัล Grammy Award ครั้งที่ 21 นะคะทุกคน เก่งไหมล่ะคะทุกคน นอกจากเป็นแรปเปอร์แล้วก็ยังสร้างแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้วยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมนะคะถึงเลือก Yeezy Slide มารีวิวเนี่ย ก็เพราะว่าความ hype ของเจ้าคู่นี้นั่นเองค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินระดับโลก อินฟลูเอนเซอร์หรือว่านางแบบนะคะ ก็ยังเลือกใส่คู่นี้เลยค่ะ Yeezy Slide Justin Bieber Kylie Kendalljenner หรือถ้าพูดถึงฝั่งเอเชียนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะเป็นศิลปินที่มิวชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือศิลปินวง Blackpink คือ Jennie แล้วก็ Lisa Blackpink นั่นเองค่ะ เจ้า Yeezy Slide คู่นี้นะคะ เขามาให้เลือกหลากหลายสีด้วยกันค่ะทุกคน สีโทนอุ่นๆนะคะ อย่างเช่นสีเพียว สี earth brown สีเรซิน หรือถ้าเกิดว่าใครชอบแบบสดใสสดใสเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ ก็คือสีส้มแบบที่น้องลิซ่าใส่เลยค่ะ ก็คือสี Enflame ค่ะ การ mix and match รองเท้า Yeezy Slide คู่นี้นะคะ จากที่มิวไป research มาเนี่ย สามารถ mix and match ได้หลายลุคมากๆเลยนะคะทุกคน ใส่ลำลองสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้ หรือว่าจะใส่กับพวกกางเกงวอร์ม ถุงเท้าสูง อย่างเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ คนนิยมใส่กันค่อนข้างเยอะเลย ล่าสุดค่ะ เพิ่งเห็นเลย Jennie Blackpink นะคะ สามารถ mix and match ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็คือใส่กับถุงเท้าสูง แล้วก็กระโปรง mini skirt หน่อย เป็นอีกลุคหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูmaterial ของรองเท้ากันนะคะเพื่อนๆ รองเท้าคู่นี้เนี่ยจะถูกขึ้นรูปมาจากยางชิ้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีส่วนตัดส่วนอะไรอย่างนี้เลย จะเป็นชิ้นเดียวเป็นยางแบบนี้เลยนะคะ เรียบๆเนาะ ส่วนของส้นเท้าตรงนี้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ 3 ขีดนะคะ เป็น Adidas แต่จะไม่มีอะไรบอกว่าเป็น Yeezy เนาะ แต่ก็คือดูอ่ะก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็น Yeezy นะคะ ด้านในอ่ะมีสกรีน Yeezy ความรู้สึกตอนลองใส่นะ ทุกคนมันนุ่มๆดีอะรู้สึก happy นะคะ กับรองเท้าคู่นี้ นุ่มๆอ่ะ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวค่ะทุกคนไม่แน่ใจว่าพื้นน่ะมันจะสึกเร็วไหม เพราะว่ามีกันลื่นเนาะ เนี่ยแต่มันน่ารักให้อภัย ได้เลย ชอบค่ะ กรี๊ดมากสำหรับเรื่องไซส์นะคะ คู่นี้เนี่ยมิวเลือกมาตรงไซส์มิวเลยเนาะจะเป็น 4 US นะคะ แต่ว่าแนะนำถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกซื้อเนี่ยอาจจะบวกสัก 1-2 ไซส์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามิวเลือกมาตรงไซส์รู้สึกมันพอดีพอดีอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเลือกเผื่อไว้ใส่ถุงเท้าหรือว่าใส่หลวมๆน่าจะน่ารักกว่าค่ะ พอมาถึงตอนนี้เพื่อนๆหลายคนคงจะแบบอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมมิวถึงได้รองเท้าคู่นี้มาได้มาได้ยังไงจะไปซื้อที่ไหนนะคะ คู่นี้โชคดีมากๆค่ะ ก็คือ raffle ได้จากแอปพลิเคชันของ Carnival นะคะทุกคน นี่ จะบอกว่าราคาดีมากนะคะคู่นี้นะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับตอนนี้ resale ก็คือราคาสูงแล้วนะคะทุกคนมิวได้มาในราคา 2,100 บาท บวกค่าส่ง 100 บาทก็เป็น 2,200 นะคะ นี่ ก็อย่างที่บอกว่าได้จาก Carnival แอปพลิเคชันเป็นป้ายไทย แต่ถ้าเกิดว่าถามถึงวิธีการสั่งซื้อนะคะเพื่อนๆ โดยส่วนมากเนี่ย Yeezy เนี่ยจะไม่ค่อยมีขายในตาม store เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เวลาก่อนที่เขาจะ launch product ออกมา หรือแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะโปรโมทผ่านเพจ Facebook ของทาง Adidas หรือเว็บไซต์นะคะ หรือว่าพวกที่แบบ Official อย่างเช่น Carnival อย่างเงี้ยที่ได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมทแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยรองเท้า Yeezy Slide นะวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทราบแล้วเนี่ยเราก็ไปลงทะเบียนได้เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนของ Carnival ที่มิวได้เนี่ยอยากให้เพื่อนโหลดแอปพลิเคชันไว้นะคะ เขาจะมีในส่วนของเนี่ยเดี๋ยวมิวขึ้นไว้ให้เนาะจะมีตรง Raffle ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ Raffle ค่ะ แล้วก็เลือกรุ่นที่จะลงทะเบียน ก็สามารถร่วมสนุกได้เลย เพราะว่าถ้าโชคดีเนี่ยก็จะได้แบบมิวนะ เพราะว่าบอกเลยว่าอันเนี้ยก็ใช้ดวงเหมือนกัน ลงมาไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วค่ะ นี่ครั้งแรกที่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ รอไม่ได้อยากได้เลยอยาก in trend นะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาได้ค่ะ สามารถไปซื้อราคา resale ได้ ก็ไม่ได้แบบสูงปี๊ดมากจนเกินไปนะ เพราะว่ามิวเห็นตามพวก Facebook Page ที่เขามาแชร์รองเท้า Adidas Market หรือ Instagram อะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีตั้งแต่แบบ 4,000 5,000 6,000 แต่ถ้าในส่วนของเว็บต่างประเทศหรือว่าไซส์ที่ค่อนข้างนี้ยอดนิยมเนี่ย ก็ไปเป็นหลักหมื่นก็มีนะคะเพื่อนๆถ้ารอได้นะ รอไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะตามสไตล์ของ Yeezy เนี่ยมี restock แน่นอนค่ะทุกคน แค่ไปติดตามพวกเพจ Adidas Carnival Atmos หรือว่าใดๆต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับ sneaker ค่ะ เขาจะมีปล่อยข่าวสารออกมา แล้วลองมา raffle กันเผื่อจะได้ราคาป้ายใช้ดวงแบบมิวกันค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับการรีวิว Yeezy Slide คู่นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรืออยากจะติชมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้ของมิวรู้สึกว่าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย